สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการสร้างแบบผ้าถุงตัวนี้นะคะ เอว 32 ค่ะ เป็นผ้าถุงป้ายทบนะคะ โดยอ้อยตัดเย็บเองที่ร้านนะคะ อ้อยก็จะสร้างแบบนี้ค่ะ สร้างส่วนเดียวนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีการสอนสร้างแบบนี้ค่ะ โดยเราใช้เทคนิคการคว่ำแพทเทิร์นนะคะ นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างที่อ้อยกำลังตัดเย็บอยู่นะคะเนี่ย ผ้าถุงไซส์นี้เนี่ยที่อ้อยวางตัดมาแล้วก็คือแบบนี้นะคะ นี่เราจะมีการ ในคลิปนี้อ้อยจะมีสอนการย้ายตำแหน่งเกล็ดแล้วก็การปิดเกล็ดตรงนี้นะคะ เพื่อให้การหาเอวของเรามันจะได้มองดูไม่โค้งมากเกินไป จะไม่เกิดปัญหาเวลาเราไล่หน้าท้องแล้วหน้าท้องไม่เรียบนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใครทำสองเกล็ดน่ะ จะเกิดปัญหาในการที่จะไล่หน้าท้องช่วงตรงเนี้ย จะมองดูไม่เรียบค่ะ อ้อยก็จะใช้เทคนิคในการที่จะปิดเกล็ดทิ้งไป โดยให้เหลือแค่เกล็ดเดียว ที่ทุกคนมองเห็นเป็น2เกล็ดเนี่ย อ้อยแค่ย้ายตำแหน่งเฉยๆนะคะทีนี้อธิบายนิดหนึ่งเนาะว่าอันนี้ก็คือเกล็ดอันนี้เกล็ดอันเดิมของเขาเนี่ยก็คือเราจะกลิ้งอยู่ที่เส้นสีน้ำเงิน แต่พอเป็นด้านป้าย อ้อยจะเก้งกิ้งเส้นสีแดงนั่นเองนะคะแพทเทิร์นตัวนี้เราจะวางตัดทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะนะคะ เมื่อชิ้นหลังเราวางกลิ้งเราก็จะวางแบบนี้ค่ะ เป็นการทบหลังไปนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็วางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็วางไปแบบนี้ โดยเรากลิ้งตำแหน่งเกล็ดเนี่ยอยู่ที่สีน้ำเงินค่ะ ก็คือสรุปว่าเกล็ดเดิมที่เราหาเนี่ยเราจะกลิ้งอยู่ที่ชิ้นหลัง แล้วก็กลิ้งชิ้นหน้าฝั่งที่ไม่ใช่ป้าย ฝั่งที่ป้ายของเรา เราจะย้ายเป็นเส้นสีแดงเท่านั้นเองนะคะ เพื่อให้เส้นพับป้ายของเราจะไม่อยู่ตรงเส้นหน้าขามากเกินไปนะคะ นี่ในคลิปนี้ก็มีสอนละเอียดค่ะนะคะสำหรับใครที่อยากทำแพทเทิร์นแบบอย่างนี้แล้วลองไปวางตัดดู เพราะว่ามันจะง่าย เพราะว่าการแยกป้ายเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเราจะเหลือผ้าเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ถ้าเราแยกป้ายในแพทเทิร์นอะบางครั้งอะเราวางแล้วผ้าหน้าแคบหรือผ้าที่หน้าไม่พอดีจะทำให้เราต้องมาเสียเวลาในการที่แยกป้ายในกระดาษนั่นเอง แต่อันนี้คือการวางแล้วก็ป้ายเหลือเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่อันนี้อ้อยกำลังตัดเย็บอยู่นะคะ ทีนี้ก็เข้าไปดูนะคะว่าขั้นตอนการสร้างแบบทำอย่างไร สอนละเอียดมากจ้า ค่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างแบบผ้าถุงป้ายทบกันนะคะ ก็เป็นตามเหมือนแบบที่อ้อยขึ้นรูปให้ดูข้างๆนะคะคำว่าผ้าถุงป้ายทบก็หมายถึงชิ้นหน้าเขาจะเป็นชิ้นใหญ่ คือไม่แยกออกจากกันนั่นเองนะคะ อ้อยจะตัดเย็บเองที่ร้านค่ะ เป็นผ้าคูบัวนะคะ ชิ้นนี้นะ ก็ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อตัดเย็บเองที่ร้านอ้อยจะสร้างแพทเทิร์นแค่ส่วนเดียว ฉะนั้นอ้อยก็เลยเตรียมแพทเทิร์นมาแบบนี้ค่ะนะคะ คืออ้อยจะใช้เทคนิคในการคว่ำแพทเทิร์นนั่นเองนะคะคลิปนี้เราก็จะมาสอนวิธีการสร้างนะหลักการสร้างแบบนะคะ ก็คือถ้าเกิดเป็นผ้าถุงเราจะวัดอยู่ที่ 3 จุดนะคะ ก็คือวัดเอว วัดสะโพก วัดความยาวผ้าถุงคำว่าวัดความยาวผ้าถุงก็คืออย่างผ้าถุงตัวนี้อ้อยวัดมาที่ความยาว 33 นิ้วรวมขอบ เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างแบบนะคะ อ้อยจะสร้างจากเส้นเอวเนี่ยมาถึงชายที่อ้อยตัดไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ 32 ค่ะ นี่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีขอบโค้ง1นิ้วเพิ่มอีกต่างหากข้างบนนะคะเราก็เท่ากับว่าผ้าถุงตัวนี้อยู่ที่33นิ้วนั่นเองนะคะค่ะก็คือวัดเอววัดสะโพกวัดความยาวแล้วสะโพกเนี่ยก็จะมีการเวลาเราสร้างแบบนะคะจะมีการบวกเผื่อหลวมนะคะเองนะคะ บวกเผื่อหลวม3เซนค่ะเป็นมาตรฐานนะคะ ก็แล้วถ้าเกิดว่าใครท้องใหญ่หรืออะไรก็วัดท้องไปด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราหาหน้าท้องเราก็บวก3เซนเหมือนกันนะคะอย่างตัวเนี้ยอ้อยวัดมาที่สะโพก101เซน นะคะหน้าท้อง100แสดงว่าเวลาเราโค้งช่วงเอวช่วงสะโพกเล็กเนี่ยเราอย่าไปกินเนื้อที่ให้เขาขาดไป100เซนนั่นเองนะคะก็เท่ากับว่าสะโพกตัวนี้101บวก3เซนบวกเผื่อรวมนะเป็น104หน้าท้องตัวนี้นะคะ100เมื่อเราบวก3เซนก็เลยเป็น103นะคะหลักการสร้างนะคะก็คือเราจะขีดเส้นเอวมาก่อนค่ะอ้อยก็ขีดมาแบบนี้นะเป็นแบบนี้ค่ะได้เส้นเอวมานะคะเมื่อได้เส้นเอวแล้วเราก็วัดแบ่งมาแบบนี้ค่ะ วัดลงมา20เซน เป็นเส้นสะโพกใหญ่เส้นนี้แล้วก็วัดแบ่งครึ่ง10เซนเป็นเส้นสะโพกเล็กแล้วก็วัด2จุดแล้วก็ขีดตรงถึงกันแล้วก็วัดจากเส้นเอวลงมาที่ชายเป็นความยาว32นิ้วนะคะ เราก็จะได้มาเป็นทั้งหมด4เส้นนะคะเอวสะโพกเล็กสะโพกใหญ่และก็ความยาวเนี่ยแหละคือโครงของผ้าถุงแล้วค่ะทีนี้สิ่งที่เราจะหาก็คือหาสะโพกนั่นเองนะคะเราจะวัดจากเส้นกลางหน้าตรงนี้เข้ามาตรงนี้แต่เราจะหาได้อย่างไรก็อย่างที่ย่อยบอกว่าเราจะมีการบวกเผื่อหลวมเท่ากับว่า สะโพกตัวนี้101บวก3เซนก็เท่ากับว่าเป็น104 104หาร4เท่ากับ26นะคะเราจะสร้างหน้าหลังเท่ากันเราก็วัดจากเนี่ยค่ะ จากจุดเนี่ยเส้นสะโพกเนี่ยวัดเข้ามา26เซนค่ะ ติ๊กไปเลย26เซนแล้วก็วัดมาจากเส้นเนี่ยเส้นเอวเนี่ยตรงกลางหน้าเราวัดเข้ามาเหมือนกันเราจะขีดตรงถึงกัน26เซนเหมือนกันค่ะขีดเป็นกรอบมาก่อนนะคะทุกคนตรงชายเหมือนกัน26เซน3จุดแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขาขีดถึงเราก็ขีดไป แต่ถ้าขีดไม่ถึงเราก็วัดตรงนี้จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะคะถ้าบางคนผ้าถุงยาวๆจะขีดไม่ถึงกันนะ ได้มาเป็นเส้นนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะ นี่ค่ะก็ หลังจากนั้นเราจะมาหาเอวกันค่ะเราได้สะโพกแล้วนะคะเนี่ยเราขีดเป็นกรอบมาแบบนี้เลยนะคะเราจะมาหาเอวกันค่ะเอว82เซนนะคะ82หาร4เท่ากับ20ครึ่ง 20.5 นะคะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะเราก็หามาค่ะนี่จุดนี้ค่ะจากเส้นเอวเนี่ยเส้นเอวตรงนี้นะคะกับจากกลางหน้าวัดเข้าไป20ครึ่งค่ะได้จุดนี้ เราจะเห็นว่าเขามีช่องว่างเยอะ เราก็จะดูว่าถ้าเกิดใครช่องว่างเยอะเราต้องเอาเกล็ดใหญ่หน่อยนะใครจะเอาเกล็ด2เกล็ดได้หมดแต่การทำ2เกล็ดน่ะจะทำให้เราไล่หน้าท้องยากนะคะเพราะฉะนั้นอ้อยจะทำเกล็ดเดียวค่ะนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เหลือเยอะมากนะอ้อยเอาเกล็ดใหญ่อยู่ที่2เซนครึ่งนะคะ เราก็จะเห็นว่าการขีดเส้นโค้งตรงนี้เขายังเหลือที่เราจะขีดเส้นโค้ง เส้นโค้งตรงนี้มันมองดูเยอะใช่ไหมคะเนี่ยมองดูเยอะเพราะว่าตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเขาเกิน3เซนว่าตรงเนี้ยเขาห้ามเกิน3เซนค่ะตามกฎนะคะเพราะว่ามันจะยิ่งโค้งเยอะมันมองดูโค้งเยอะเห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ยมันมองดูเป็นแบบเดี๋ยวสะโพกเราจะป่องค่ะนะคะทีนี้ของอ้อยเนี่ยมันได้3เซนอยู่แต่อย่างที่บอกว่าหน้าท้องของเราอ่ะมัน101เพราะฉะนั้นหน้าท้องของเราหาร3น่ะได้หน้าท้องของเราน่ะ103หาร4เท่ากับ 25.75 นะคะเพราะฉะนั้นเราวัดมาก่อนค่ะหน้าท้องนะคะวัดมาก่อนให้ได้ตัวเลขนี้ หรือวัดง่ายๆว่าจากเส้นนี้เข้ามาก็ได้นะ 0.25 ค่ะเขาก็จะหายไปนะหรือว่าจะวัดจากนี่เข้ามาก็ได้วัดยังไงก็ได้นะแล้วแต่ถนัดเลย 25.75 นี่เห็นไหมก็จะได้ตัวเลขเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการโค้งหน้าท้องของเราอะถ้าเราใช้เลขนี้เลยอะมันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะโค้งมันไม่ผ่านเนี่ยเห็นไหมมันถูกกินไปเยอะเดี๋ยวหน้าท้องเขาจะรัดไปนะคะทีนี้อ้อยก็จะมาสอนวิธีการปิดเกล็ดทิ้งค่ะ การปิดเกล็ดทิ้ง ก็คือเราจะเห็นว่าช่องว่างตรงนี้อยู่อีกเราจะปิดเกล็ดอยู่ที่ประมาณ1เซนนะคะเราจะเหลือให้โค้งอยู่ที่ประมาณนี้นี่เขาก็จะผ่านได้เห็นไหมเขาจะผ่านจุดหน้าท้องได้นะหน้าท้องที่เราบวกแล้วเนี่ยถ้าเราใช้จุดนี้เราจะปิดเกล็ดตรงนี้ทิ้งไป นะคะอย่างที่อ้อยบอกว่าไม่จำเป็นอย่าสร้าง2เกล็ดค่ะเพราะว่าการไล่หน้าท้องจะพองนะคะ จะปิดเกล็ดทิ้งวิธีการปิดเกล็ดทิ้งนะก็คือเราจะปิดที่ pattern แต่เวลาเราไปวางกลิ้งที่ผ้าน่ะเราจะไม่มีเกล็ดนี้นั่นเองจะเหลือเกล็ดที่เราบวกไว้2เซนครึ่งนั่นเองนะคะ วัดมาค่ะจากข้างนี่นะคะวัดเข้ามา สัก3นิ้วครึ่งก็ได้ค่ะนะคะกะกะเอานะอันนี้นะ เอาดูความเหมาะสม แต่ไม่ต้องมาถึงกลางหน้าเท่านั้นเองนะ เราวัดไว้เท่าไหร่1เซนเราจะปิดทิ้งไป1เซนแล้วก็วัดเข้าออกฝั่งละครึ่ง จุดห้านะคะขีดมา สักประมาณเท่าไหร่ดี12เนี่ยสักประมาณนี้ก็ได้นะ12เซนนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยขีดเรียวๆหน่อยนะคะเวลาเราแปะมันจะได้ไม่โป่ง ปิดทิ้งไปเนี่ยเขาเรียกว่าการปิดเกล็ดทิ้งค่ะ เนี่ยปิดแบบนี้ไปเลยปิดที่ pattern ไปนะคะแล้วก็งับกระดาษเข้ามา เนี่ยปิดสกอตเทปทิ้งไปเลย นี่เด้อ ปิดไป เนี่ยปิดแล้วเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะทีนี้เราจะมาหาเอวใหม่หาเอวใหม่นะ เพราะว่าตัวเลขเนี้ยมันถูกปิดไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะหาว่าเอว82หาร4 20.5 แล้ววัดมาใหม่ 20.5 เขาจะขยับไปแล้วเขาจะขยับไป1เซนนั่นเองนะคะนี่ขยับไปทีนี้เราจะบวกเกตอยู่ที่2เซนครึ่งแหละมันก็จะได้จุดเนี้ยตามที่เราต้องการเนี่ยค่ะจุดนี้นะ ทีนี้เราโค้งเลยแต่ยังไม่โค้งเอาจริง เอาหานี้ก่อนนะโค้งยังไม่โค้งเอาจริงเพราะว่า เดี๋ยวเราต้องมาวัดเช็คเอวอีกนะคะเราก็วางไว้บรรทัดแบบนี้ค่ะให้ผ่านจุดหน้าท้องของเรานะคะอย่าไปกินเขานะ อย่าไปกินเขานะ นี่จ้ะวัดมาเนี่ยแบบนี้เราได้แล้วค่ะเนี่ยเราได้ เนี่ยหน้าท้องเราไม่ถูกกินไปแล้วหน้าท้องเราจะไม่คับแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูเราได้ตรงนี้แล้วเนาะทีนี้เราจะมาแบ่งเกล็ดกันค่ะนะคะ เพราะว่าทุกคนไม่ลืมนะว่าผ้าถุงอ่ะเขาจะมีเกล็ดอยู่ตรงนี้ตรงกลางนะคะเมื่อเราใช้เกล็ดเดียวเราต้องหาร2ก็คือ วัดจากเนี่ยเส้นที่เราโค้งเนี่ยมาที่กลางหน้าเนี่ยนะคะวัดได้เท่าไหร่แล้วก็แบ่งครึ่งมา แบบนี้ ขีดเส้นกลางไว้ ขีดเส้นกลางนะคะนี่เป็นได้เส้นนี้ค่ะ เกล็ดยาวอยู่ที่12เซนนะคะ นี่แบบนี้ค่ะวัดเข้าออกฝั่งละ 1.25 เพราะเราบวกไว้2เซนครึ่งเนี่ยเกล็ดตรงเนี้ยเท่ากับว่าเราบวกไว้เท่าไหร่เราต้องมากินข้าวเท่านั้นนะคะบวกเกล็ดไว้เท่าไหร่เราก็มาเนี่ยเอาเกล็ดเข้าเท่านั้นนั่นเอง สอนดุดันไปไหม <laughs> พยายามจะทำให้มันกระชับนะเนี่ยโอ้ยมันก็ยังจะอธิบายเยอะอยู่นั่นแหละเนี่ย นี่นะได้แล้วค่ะได้เกล็ดแล้วนะทีนี้เราจะมาขีดเกล็ดเก็บเอวกันค่ะ จากเส้นกลางหน้าจากเส้นเอววัดลงมา1เซนเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลัง1เซนครึ่ง นี่นะคะหลังจะต่ำกว่า นี่ค่ะพับมาพับเกล็ดแต่งแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดหรือใช้มือโค้งก็ได้หมดแล้วนะ นี่ค่ะชิ้น เส้นบนคือชิ้นหน้าเส้นล่างเดี๋ยวอ้อยจะสีแดงให้ สีแดงให้นะนี่ชัดๆเลย ตัดเย็บเองที่ร้านเราไม่ต้องเกรงใจใครแล้ว นี่เส้นล่างนี่คือชิ้นหลังนะคะ นี่ค่ะหลังนะ หลังจ้า ทีนี้เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็มาเช็คเอวกันค่ะ เช็คเอวเอวจริงเรา เอวจริงเรา82เซนแต่ถ้าวัดเป็นนิ้วเดี๋ยวเราจะเช็คเป็นนิ้วนะคะเอวจริงอยู่ที่32นิ้วครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเช็ค pattern เราต้องให้ได้33นิ้วครึ่งเพราะว่าขอบอ่ะมันเป็นขอบโค้งนะคะ ขอบโค้งข้างล่างเขาจะใหญ่กว่าข้างบนนะ นี่จะเอาวัดเส้นบนมาคือชิ้นหน้านะเส้นบนจากเส้นข้างเนี่ยที่โค้งเนี่ย มา ได้8นิ้ว1กระเบียด8นิ้ว1กระเบียดมาต่อ วางมาที่เส้นสีแดงคือชิ้นหลังนะ ได้เท่าไหร่ ได้เลยนี่16 นิ้ว3กระเบียดถูกต้องเลยค่ะเนี่ยได้เส้นเอวเป๊ะเลยค่ะนะคะเพราะว่าเราจะบวกไว้ที่1นิ้วสำหรับขอบโค้งนะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะทำขอบตรงก็ต้องวัดเช็คเอวให้ได้32เป๊ะเพราะคำว่าขอบตรงอ่ะเขาจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะเนี่ยบนล่างเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นวัดเช็คแบบนี้นะคะ นี่ได้แล้วค่ะในตรงนี้ได้แล้ว16 นิ้ว3กระเบียดนะคะ เพราะว่าเราสร้างแบบอ่ะเราหาร4ไว้อย่างที่ทุกคนเห็นแต่เวลาเราวัดแค่2ส่วนเพราะฉะนั้นเวลาไปวางอ่ะวางที่ผ้าน่ะเขาจะเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งนะคะตรงนี้นะ ได้แล้วค่ะในตรงนี้แสดงว่าเส้นเอวของเราเนี่ยได้แล้ว เราก็ขีดเลยค่ะ ขีดเอาเส้นจริงเลยเพราะว่าเส้นดินสอของเราเมื่อกี้เนี้ยเราก็ขีดมาได้แล้วที่ถึงตรงชายอ่ะเขาจะมองดูเล็กกว่าตรงสะโพกนั่นเองเขาเรียกว่าการสอกเข้านะคะ3 เส้นจ้ะ วัดเข้ามา วัดเข้ามาแบบนี้แล้วเราก็ขีดตรงมาที่สะโพกเลยค่ะ ขีดตรงมาขึ้นที่สะโพกเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้าได้แล้วค่ะแบบนี้นะคะถ้าตรงนี้เราขีดมาแล้วถ้ามองดูป่องๆเราสามารถกินเข้าไปได้นะเพราะอย่างที่บอกเราบวกไว้3 เซนถ้าตรงนี้เขามองดูป่องๆอ่ะเราเก็บกินไปได้เลยที่แพทเทิร์นแต่ตรงนี้เขาไม่ป่องเพราะความที่เขามีหน้าท้อง นี่และเราไม่ได้ทำเกล็ดที่ตรงนี้มันเข้ามากเกินไปเนี่ยเขาก็จะมองดูกลมกลืนกันนะคะ ได้แล้วจ้าทีนี้เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดชายข้างในเลยนะคำว่าศอกเนี่ยก็คือเข้าแบบนี้ชายกระโปรงมันก็จะ ชายผ้าถุงมันก็จะมองดูไม่บาน นะคะก็จะมองดูเข้ารูป ตัดมา นี่ได้แบบนี้ทีนี้เราก็ตัดเส้น นี้ค่ะ ตัดเส้นเอวบนนะคะเส้นชิ้นหน้านะ นี่เราได้แล้วค่ะเนี่ยแพทเทิร์น เอว32 ครึ่งเดี๋ยวอ้อยเขียนนะ เอว32 ครึ่ง นะคะนี่32 ครึ่งทีนี้เราจะมาหาว่าตัวนี้อย่างที่อ้อยบอกว่าอ้อยสร้างเองและตัดเย็บเองที่ร้านเพราะฉะนั้นอ้อยจะทำแค่นี้แหละแต่เวลาไปวางผ้าอ้อยจะใช้เทคนิคในการความเองนะคะทีนี้เราจะมาขีดเส้นป้ายกันค่ะเมื่อเราใช้แพทเทิร์นที่เป็นชิ้นเดียวแบบนี้อ้อยจะมีการขยับเกล็ดนะคะ ผ้าถุงเวลาเรา คือเกล็ดตรงนี้คือเขาอยู่ตรงกลางหน้าขามากเกินไปอ้อยจะขยับเข้าไปนิดหนึ่งเพื่อให้ป้าย เวลาเราพับป้ายมันจะได้ออกไปข้างๆหน่อยนะคะอ้อยก็จะย้ายเกล็ดค่ะนี่เราจะใช้สำหรับ ตรงป้ายนั่นเองนะคะนี่ แบบนี้ค่ะเดี๋ยวอ้อยวาดให้ดูก็ได้นะ แบบนี้นะคะผ้าถุงป้ายของเรามันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ขอบต่างหากนะทีนี้มันจะมีเส้นพับป้ายแบบนี้แล้วก็มีการเย็บล็อกทีนี้เกล็ดตรงนี้เขาจะอยู่ที่เดิมค่ะเนี่ยก็คือเกล็ดนี้นั่นเองเนี่ยฝั่งเนี้ยเขาจะใช้ฝั่งเดิมแต่ว่าเกล็ดตรงเนี้ยเราต้องการให้ถ้าเกิดเราใช้เส้นนี้เลยมันจะอยู่ตรงกลางมากเกินไปอยู่หน้าขามากเกินไปอ้อยต้องการให้เบี่ยงมาแถบสะโพกนิดหนึ่งนะคะเพื่อให้การเวลาเราใส่ป้ายมันจะได้มองดูไม่พลิกไปข้างหน้ามากเกินไปนะคะเราจะมีการย้ายเกล็ดโดยที่เกล็ดเนี่ยตรงที่เราจะย้ายเนี่ยจะมาถูกเนี่ยเย็บเป็นเส้นตัดต่อตรงเย็บเป็นเส้นแบบพับป้ายตรงนี้นั่นเองนะคะทีนี้เราจะมีการย้ายแล้วนะ พูดง่ายๆว่า เดี๋ยววาดให้ดูใหม่นะชิ้นหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นหลังเขาก็จะเป็นชิ้นแบบนี้เลยชิ้นเดียวกันนะคะนี่เราวางผ้าเราก็ใช้ชิ้นนี้แหละทบไปเลย ทีนี้เกล็ดของเขาก็จะอยู่แบบนี้ก็ยังใช้ตำแหน่งเดิมนั่นเองสรุปแล้วเกล็ดที่อ้อยจะย้ายเนี่ยเขาจะมีใช้แค่ตรงตำแหน่งนี้นั่นแค่นั้นเองค่ะ นะคะทีนี้เราย้ายแล้วนะย้ายเนี่ยตรงนี้เกล็ดใหญ่2เซนครึ่งเราก็ขยับออกไปเลยค่ะ2เซนครึ่งนะคะอย่าใช้สีแดงนะ ใช้สีแดงนะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ เราก็วัดแบ่งครึ่งกัน 1.25 นี่นะคะเราจะเป็นเส้นนี้นะคะเส้นที่อยู่เนี่ยเราก็ขีดมาเนี่ยคือการย้ายเท่านั้นเอง นี่นะคะย้ายมา ทีเนี้ยก็คือเขาเก็บเท่ากันนั่นเองนะคะทีนี้เราก็จะมีขีดพับป้ายเราก็ขีดเนี่ยค่ะจับเส้นกลางหน้าเนี่ยมาชน กันค่ะชนปลายเกล็ดแบบนี้จับกลางหน้าชนกันแล้วให้ปลายเกล็ดเขาอยู่ตรงไหนกับชายเนี่ยเราก็ติ๊กเลย หรือว่าใครจะวัดช่วงนี้มาเท่านี้หรือว่าวัดจากปลายเข้ามาก็ได้ค่าเท่ากันนะคะ แต่ว่าจะชอบจับชนแบบนี้เลยนะคะเอาขีดมาเลยค่ะ ขีดพุ่งไปมันไม่ถึงแล้วสิ ไม่ถึงแล้วก็ใช้สายวัดขึงนะคะจากปลายเกล็ดมาเนี่ยค่ะมาที่เราติ๊กไปเนี่ย ตรงนี้นะเราก็ติ๊กเส้นกลางไว้ค่ะเวลาเราขีดเราก็จะได้เส้นไม่เบี้ยวผ่านเส้นที่เราติ๊กไว้ แบบนี้ เนี่ยได้แล้วค่ะเนี่ยก็อย่างที่อ้อยบอกว่าเส้นเนี้ย เส้นที่เป็นสีแดงเนี่ยก็คือเส้นเนี่ยเราจะใช้แค่เส้นนี้ แค่พับป้ายเส้นนี้เท่านั้นค่ะนะคะนี่เราจะย้ายตำแหน่งก็คือเวลาเรากิ้งเกล็ดเราจะกิ้งเส้นนี้แทนนะคะแต่ว่าเกล็ดเนี้ยเราก็จะใช้อันสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะเองนะคะทีนี้มันจะมีการเย็บล็อกอย่างที่ทุกคนเห็นว่ามีการเย็บล็อกอันนี้มาตรฐานเลยนะคะ10 นิ้วค่ะจากเส้นเอววัดลงมา10 นิ้วค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่แหละจ้าวิธีการสร้างแบบนะคะ เวลาเราวางผ้าเราก็เอาไปวางค่ะนะคะเดี๋ยวอ้อยอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะสำหรับใครที่ สนใจแบบนี้นะ มันจะยุ่งยากหน่อยสำหรับมือใหม่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเข้าใจแล้วมันจะทำให้เราวางผ้าถุงได้ไวขึ้นมันไม่เกะกะในการสร้างกระดาษเยอะนั่นเอง เวลาเราตัดนะคะ ทุกคนเราก็ ผ้าถุงพวกนี้คือเขาจะเป็นผ้าถุงที่ หน้าแคบนะคะเราก็จะเห็นว่าเวลาเราวางนะสมมตินะ ตรงนี้นะ แบบนี้นะเราวัดผ่ามาก่อน เนี่ยนะ แบ่งครึ่งไปก่อนค่ะ แบ่งครึ่งไปนะคะแบ่งให้เท่ากันเป๊ะนะนี่อ้อยนี่ไว้นะจัดเลย นี่เขาเรียกว่าเป็นผ้าล็อกค่ะแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเราวางชิ้นหลังแล้วอ่ะเขาจะเหลือเราต้องเอาที่เหลือจากชิ้นหลังมาต่อชิ้นหน้า นี่นะคะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นชายแล้วก็วัดลงมาครึ่งนิ้วหรือเท่าไหร่ก็ได้นะตามเนี้ย ทีนี้เมื่อเราได้แล้วเราก็มาจำวางแบบนี้ค่ะ นี่เราก็ใช้กระดาษแผ่นนี้แหละนะวางแบบนี้เลยจ้ะ วางตัดชิ้นหลังออกมานะ เนี่ยตัดชิ้นหลังออกมาตามเนี้ยค่ะเราก็ตัดออกมานะคะนี่ตัดแยกออกมานะสมมุตินะตัดออกมาแล้วนะเราก็จะเหลือชิ้นนี้ค่ะ เหลือชิ้นนี้นะคะเพื่อจะเอาไปต่อข้างหน้านั่นเองนะคะทีนี้เมื่อเราวางเวลาเราวางแพทเทิร์นนะคะ เนี่ยสมมุติเราต่อชิ้นหน้ามาแล้วนะเวลาเราวางแพทเทิร์นอ่ะเราก็วางไปอย่างเงี้ยได้ป้ายเท่าไหร่นะคะเราก็วัดแบบนี้แล้วก็วางเวลาเรากลิ้งเราก็คว่ำแพทเทิร์นเอานะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอ้อยมีเวลามากพอ ทำทันเงี้ยเพราะว่าเป็นงานเร่งค่ะนะคะเดี๋ยวอ้อยจะสอนวิธีวางแต่มันมีนะอ้อยเคยสอนอยู่นะคะ ว่าการวางแพทเทิร์นโดยใช้แพทเทิร์นแค่ส่วนเดียวเนี่ยเพิ่งจะทำคลิปลงไปเองค่ะ
ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า